คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow ครับผม ทุกคนเดี๋ยวแอดจะมาจัดตามคำขอก่อนละกันนะครับทุกคน เกมนี้นะครับเป็นเกมAli Baba อยู่ในค่ายJILIนั่นเองนะครับทุกคนก็มีคนขอมานะครับ เกมนี้นะก็2วันได้แล้วแหละทุกคนที่ขอมาเดี๋ยวแอดจะมาลองมาเล่นดูนะครับแอดก็เอามา 1,000 นะครับทุกคนเกมนี้โอ้โหอลังการมากดู มาเดี๋ยวเราซื้อ free spin ไม่ได้ใช่ไหม งั้นขอที่ bet 10ก่อนละกันเนาะไปครับ สำหรับเกมนี้มันเป็นยังไงบ้างเอ่ย เป็น combo ใช่ไหมอ๋อนี่ไงคือ combo คูณ1เอามีต่อเฉย45ครับผม โอ้โหหน้าลายเร็วมากอะ scatter ก็น่าจะต้อง4ตัวขึ้นไปนะเดี๋ยวแอดดูตรงไหนได้ นี่ อันนี้คือคูณ1 2 3 4แล้วก็มีเลือกตัวคูณอ๋อตัว y มาจะมีมาแบบเต็มๆแบบนี้เลยแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น y 4ช่องนะครับ scatter นี่ไง4ตัวนะครับผม ตัวนี้ก็จะแพงสุดเนาะ อุ้ย นี่สีแดงๆกรอบแดงแพงสุดนะครับผมแล้วก็ลองมาม่วงม่วงแล้วก็สีส้มเหรียญนะแหวนไล่ลงมาเป็นดาบคู่แล้วก็ถึงเลข10เลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเคเราไปกันต่ออุ้ยดูดิ ช่องแรกไม่มีเฉย นี่ขนาดแอปไม่ได้เปิดโทโบนะเนี่ยทำไมมันเร็วขนาดนี้อ่ะ เงียบกริบทุกคน สวบเขาให้ ดอกเดียวดูเพลินมาเบ็ด20ไปเลยละกัน มาหรือเปล่า เลข10ไปเบาๆครับ ได้แหวนนะทุกคนเอ้ยลุ้น scatter ว่ะเอ้ยมาวะทุกคน เอา bet 20มาเฉย อันนี้ต้องเลือกใช่ไหมว่าจะได้คูณอะไรปกติแล้วน่าจะคูณ2แน่เลยเอาเฮ้ยปั่นเองเฉยยังไม่ได้กดเลย นั่นไงจริงด้วย คูณ2จริงๆครับเพราะว่าเห็นแล้วแหละช่องมันใหญ่มากทุกคนคูณ2เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ อันนี้ต้องกดไปเองใช่ไหมไปครับผม คูณ4 56มีขอให้หลายๆเถอะนั่นละ สวย เอาแล้วไงไอ้ยะมา <laughs> โอเคทุกคน big win ครับกี่ร้อยอ่ะ304 mega win ครับ อุ้ยคูณมาเพิ่มมาทุกคน มา ได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้โหดอกนี้เสียดาย โหทุกคนได้ไม่เยอะนะเบาๆอุ้ยดอกนี้เท่าไหร่ แหวนมาช่องแรกทีไม่มาอีก big win ครับ220นั่นไงสวยตัวแพงสุดด้วยประเด็นเรียบร้อย400ครับ กดไปเลยแล้วกัน เรารู้อยู่แล้วนะได้เท่าไหร่โอเคทุกคนจบแล้วนะทุกคนก็ free spin 10 free game นะครับจบไปที่988นั่นเองครับผมอีกขาดอีก12บาทได้ 1,000 นะทุกคนมายังไงไม่รู้นะ เข้า free game เฉย เกมแรกของวันเลยนะเนี่ยมาจัดให้นะครับทุกคนก็เล่นอยู่ช่วงเวลา1 ทุ่มพอดีเลย ได้คูณด้วยอุ้ยได้อะไรเอ่ย สวย เอา big win เพิ่มมาอีกหน่อย146ไอหายนี่หลายรอบแล้วที่มาอย่างเงี้ยทุกคน ตอนนี้เป็น 1,800 แล้วอะ จะมาอีกไหมเนี่ย โอ้โห เอาได้หายต่อ สวย86ครับ จะได้สัก 2,000 ไหมเนี่ยทุกคน scatter ไม่มาวะ รวบเขาให้ ไม่มานะไม่เป็นไร ทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าแอด bet 30ซะมั้งมา 1,800 ใช่ไหม ว่าจะพอแล้วนะลองอีกสักหน่อยแล้วกันเหมือนเมื่อวานนะว่าจะพอลองดูอีกหน่อยโอ้โหทุกคนดอกเดียวเกือบหมื่น ค้อนน่ะเกมทอทุกคน สุดเบอร์เลยนะ JILI นี่มันชอบขึ้นอะไรมาไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย เอาเดี๋ยวแอดลองแบบไอ้นี่บ้างสิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทุกคนดอกนี้135โอ้โหไม่มีต่อ มีแต่พึ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอากดไปเลยละกันไม่มาวะ เดี๋ยวแอดจะลองเปิดไอ้นี่โทโบ อุ้ยดอกนี้291โอ้โหนี่ถ้ามีคูณอีกอุ้ยมายังไงเนี่ย เอา ทุกคน พระเจ้าช่วยมาได้ไงก็ไม่รู้ เอา เรียบร้อยถึงเป้าดีครับแบบนี้ก็ตอนนี้เป็น 2,000 บาทแล้วนะครับทุกคนโอ้โหตามนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ขอมานะครับทุกคนแอดได้ถอนอีกแล้วนะครับทุกคนเน้นถอนนะครับผมไม่เน้นโลภนะ <laughs> โอเคก็ไม่พูดเยอะนะครับให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามแอดทางเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอยู่แล้วนะเดี๋ยวพลาดนะครับผมมาร่วมมือร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้แอดนะครับฝาก กดลิงก์ก็ได้นะครับอยู่ใต้ เขาเรียกว่าอะไรใต้คลิปนะครับตรงคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าไม่กดใต้คอมเมนต์ก็พิมพ์ง่ายดีนะครับทุกคนเลข 2morrow นะครับผมเลข2แล้วก็ morrow นะครับ ตามชื่อช่องอ่ะทุกคนหาง่ายด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะเกมนี้เอาไว้เท่านี้ละกันบายครับ